สวัสดีครับ ผมชื่อเมส เมส มหาภควัตครับ เอ็ม เอส ที สองสี่ ครับ
สวัสดีครับ ผมดิวดิวกิติกรคิริสงครับ เอ็ม เอส ที หนึ่งแปด ครับ
สวัสดีครับ ผมติสภาสวิทย์เพ็งสิริ เอ็ม เอส ที สองหนึ่ง ครับ
วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับรอบ Supra
อ๋อ
Challenge แบบ
จริงๆ วันนี้เป็นวัน Supra Challenge พวกผมอ่ะอ่าก็ทำเต็มที่แล้ว แล้วก็เป็นรอบ MODEL Challenge ด้วย ผ่านการแบบกระบวนท่าในการเป็นนายแบบต่างๆ นานาคิด ครีเอทีฟท่า แล้วก็พยายามดึงจุดเด่นของตัวเองให้ให้ได้มากที่สุดแล้วครับผม แล้วก็วันนี้พวกผมทำดีที่สุดแล้ว ใช่ครับ
แต่ละคนทำไมถึงเลือกใส่ชุดนี้มากันคะ
อ๋อ จริงๆ อย่างผมคืออ่าจริงๆ ไม่มีคอนเซปต์แต่ว่ามันจะมีธีมชุดว่าเราจะต้องใส่สีอะไรให้เข้ากับงานหรือว่าอ่าให้เข้ากับเวทีใช่ครับผมแล้วที่เหลือก็เป็นไอเดียของการ create ชุดเลยว่าอย่างผมเนี่ยมีการ paint ปากเพื่อที่จะดึงจุดเด่นของตัวเองให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
แล้วติ
ของผมเจอเซอร์ไพรส์เลยครับ ไม่เคยรู้ชุดตัวเองมาก่อนจนกระทั่งตอนเช้า แล้วตอนแรกอะผมซ้อมกับสูทปกติ ก็แบบเล่นสูททั่วไป แต่พอมาเจอแบบเนี้ยก็เป็น challenge ของตัวเองเหมือนกัน เพราะผมก็ไม่เคยมีเสื้อโค้ทอะไรใหญ่ ๆ แบบนี้ก็ได้มาลองนำมาปรับใช้อาจจะดูเยอะเกินล้นเกินแต่ผมว่าผมน่าจะเบากว่าช่วงแรก ๆ แน่นอน แล้วก็พยายามนิ่งมากขึ้นดูเป็นโมเดลให้ได้มากที่สุดประมาณนี้ครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่อ่าทีมงานของ Muse by m e t i n ครับ เพราะว่าพี่เขาแบบ professional มาก เขาสอนได้แบบเยี่ยมมาก ซึ่งวันนี้ผมก็แบบ ปกติผมชอบแฟชั่นอยู่แล้ว ผมก็เลยแบบ เออ ได้มาพิสูจน์แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากครับ สนุกมาก ไม่ได้รู้สึกว่ามาแข่งขันหรือมาประกวดครับ รู้สึกว่าได้มาแบบเดินด้วยกันกับเพื่อนๆ แล้วก็ให้แบบแม่ๆ พี่ลูกเกดอะไรเงี้ย ก็ได้เห็นแล้วก็ได้แบบติได้คอมเมนต์อะไรเงี้ย ได้แบบว่าเราต้องแก้ยังไงอะไรเงี้ย ก็ได้รู้สนุกมากครับวันนี้สนุกจริง ๆ
จริงครับผมแล้วก็ฝากติดตาม challenge ถัดๆไปด้วยว่าจะมี challenge อะไรที่แปลกใหม่ อย่างพวกเรา challenge วันนี้ฮะก็จะมีในเรื่องของแบบเอ่อเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆนะที่พวกเราจะจะมารู้หน้างานจริง ๆ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้งานพวกผมพยายามทำออกให้มันมาดีที่สุด แล้วก็ยินดีกับพี่แล้วก็น้องที่เขาได้ Supra Factor ด้วยใช่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ เอ็ม เอส ที หนึ่งแปด ครับดิวดิวกิติกรครับผม
ฝากด้อมด้วยนะครับ เอ็ม เอส ที สองสี่ เมส เมส มหาภควัตครับ
ฝากด้อมครัวซองน้อยๆด้อมนี้ด้วยนะครับ
อ่า
เอ็มเอส ที สองหนึ่ง ครับ รับรองมีครัวซองอร่อยๆให้กินแน่นอน
ฝาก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 ด้อมด้วย ฝากด้อมด้วยนะครับ ดิวไทยรถแห่ครับผมฝากด้วยครับ <laughs> บ๊ายบาย